กราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกวันหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ได้มารับฟัง เรื่องดีๆนะคะ แล้วก็สาระดีๆที่เกิดจาก พระนะคะ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็ มีความ ที่เรียกว่าเป็นเอทัคคะนะคะ มี ความเลิศนะคะ ใน ในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ได้รับการยกย่อง จากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาคุยกันในเรื่องของ พระอุรุเวลากัสสปะเถระนะคะ ซึ่งท่านได้รับเอทัคคะในด้านผู้มีบริวาร มาก นะคะ จากการที่ข้าพเจ้าได้ บรรยาย ประวัติความเป็นมา แล้วก็ตำแหน่งเอทัคคะ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังไปด้วยนั้นนะคะ ก็จะได้กล่าวถึงหลักธรรมและวิธีการนะคะ การเอาชนะของพระพุทธเจ้าด้วยสันติวิธี แล้วก็การ การรับรู้ด้วยข่ายพระญาณของพระพุทธเจ้าจนถึงกระบวนการเข้าถึงธรรม แล้วก็รู้ธรรมว่าในแต่ละพระองค์นะคะ ที่ข้าพเจ้าได้บรรยายให้ท่านฟังนั้นได้บรรลุถึงคุณธรรมอะไร นะคะ มีกระบวนการอย่างไรนะคะ แล้วก็มี รูปแบบนะคะ อย่างไรเป็นต้นนะคะ ซึ่งพระอุรุเวลกัสสปะเถระเนี่ยนะคะ ท่านเป็นเอทัคคะนะคะ ที่มีความเลิศในด้านเป็นผู้ที่มีบริวารมากนะคะ ซึ่ง จากปรากฏใน เอกสารหลักฐานเนี่ยนะคะ ได้กล่าวว่าพระชลิตเนี่ยสามพี่น้องเนี่ยแห่งกรุง แห่งสกุลกัสสปะ โคตรนะคะ ผู้ถือลัทธิบูชาไฟเนี่ยนะคะ ได้ตั้งอาสมณตำบล ณตำบล อุรุเวลานะคะ กรุงราชคฤห์แคว้นมคธนะคะ ชลิตผู้พี่เนี่ยอ้างตนว่าเป็นพระอรหันต์ นะคะ มีศิษย์เป็นบริวารจำนวนห้าร้อยคน ตั้งอาสมอยู่ณบริเวณอุรุเวลาพนาสนนะคะ อุรุเวลาพนาสนเนี่ยนะคะ ได้ให้ความหมายว่าเป็น ลักษณะที่ตั้งที่มีทิวไม้แนวป่านะคะ อยู่ตั้งอยู่ที่ต้นแม่น้ำเนรัญชรา จึงได้นามว่าอุรุเวลาเวรกัสสปะ ชลิตผู้เป็นน้องคนกลางเนี่ยนะคะ มีศิษย์เป็น บริวารนะคะ จำนวนสามร้อยคน ตั้งอาสมอยู่ณริมฝั่งแม่น้ำถัดไป ได้นามว่านทีกัสสปะ ชลิตผู้เป็นน้องคนเล็กเนี่ยนะคะ มีศิษย์เป็นบริวารจำนวนสองร้อยคน ตั้งอาสม ตรง จุดแม่น้ำตอนใต้นะคะณตำบลขยาศีสะนะคะจึงได้นามว่าขยากัสสปะนั่นเอง นะคะ ในพรรษาแรกนะของพระพุทธเจ้าเนี่ยนอกจากพระปัญจวัคคีย์นะพระบรมศาสดายังแสดงธรรมโปรดยสกุลบุตรและสหายรวมห้าสิบห้าคนจนบรรลุอรหันตผล ในเวลานั้นจึงมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกรวมสามสิบเอ็ดองค์นะฮะคือพระบรมศาสดาพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพระยสะและพระที่เป็นสหายรวมห้าสิบห้าองค์หลังจากออกพรรษาแล้วได้ส่งส่งพระสาวกเนี่ยทั้งหกสิบองค์แยกย้ายกันไปประกาศพระศาสนาในสถานที่ต่างๆส่วนพระพุทธองค์เสด็จไปทรงอนุเคราะห์ชลิตนะคะทีนี้เรามาดูความหมายและคำว่าของชลิตเนี่ยมีความหมายอย่างไรหรือชฎิลเนี่ย นะคะคือนักบวชนะคะผู้ ผู้มุ่นหรือขมวดเนี่ยผมเป็นหมวดยาวสูงนะคะลักษณะรูปทรง แบบชฎาเป็นนักพรตพวกหนึ่งที่ เราเรียกว่าฤาษีนะคะเราเรียกว่าฤาษีนั่นเองนะคะ ดังนั้นสามพี่น้องแห่งสกุลกัสสปโคตเนี่ย ได้บรรลุธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ โดยในระหว่างทางเสด็จพุทธดำเนินยังได้แสดงธรรมโปรดสหายสามสิบคนซึ่งเรียกว่าภัททวัคคีนะฮะ ภัททวัคคีเนี่ยนะฮะ ด้วยนะฮะแปลว่าพวกเจริญยังผลให้บรรลุธรรมในชั้นต่างๆได้แก่ โสดาบันปฏิผลสกทาคามิผลอนาคามิผล แต่ไม่มีผู้ใดได้บรรลุอรหันตผล เมื่อประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาเนี่ยให้แล้วเนี่ยนะฮะพระบรมศาสดาจึงทรงภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งสามสิบรูปเนี่ยไปประกาศศาสนาในทิศทางต่างๆกัน พระบรมศาสดาเนี่ยได้เสด็จไปสู่สำนักของอุรุเวลกัสสปะผู้เป็นใหญ่ในเวลาค่ำจึงขออาศัยพักในอาสมเวลาอุรุเวลกัสสปะนะฮะ อิดออดนะฮะ อ้างว่าไม่มีอาสมว่างบ้างนะฮะนู่นนี่นั่นนะสารพัดนะเพราะว่ารู้ว่าพระพุทธเจ้า มาแล้วและตนเองก็ไม่ได้ศรัทธาไม่ได้เลื่อมใสไม่ได้เคารพนับถือพระองค์ด้วยก็จะมี ลักษณะว่าข้ออ้างเนี่ยมากมายเหลือเกิน พระพุทธองค์ทรงขอพักในสถานที่บูชาไฟ อุรุเวลกัสสปะเตือนว่ามีพญานาคหรือนาคราชอาศัยอยู่จะเป็นอันตรายแต่เมื่อ พระพุทธเจ้าทรงยืนยัน ว่าจะพักในที่นั้นๆนะฮะเวละ อุรุเวลกัสสปะจึงอนุญาตให้ตามนั้นและคิดว่าเมื่อถูกงูพญานาคเมื่อถูกงูพิษหรือนาคนะฮะ เข้ามาก่อกวนในสถานที่พำนักนั้น นะพระพุทธเจ้าก็คงจะต้อง หนีออกไปหรืออาจจะพักไม่ได้ต่างๆ ในคืนนั้นพญานาคได้แสดงฤทธิ์พ่นเปลวเพลิงข่มขวัญแต่กลับพ่ายแพ้แก่เตโชกสิณสมบัตินะฮะที่พระพุทธองค์ทรงบันดาลให้เกิดเปลวไฟ เพลิงลุกโชติช่วงยิ่งกว่า จนบังเกิดแสงสว่างไปทั่ว ทั้งสถานที่บูชาไฟ ครั้งรุ่งเช้าเมื่อพาเหล่าศิษย์บริวาร มาดูอย่างสถานที่บูชาไฟเพราะว่าพญานาคนั้นสิ้นฤทธิ์ถูกย่อขนาดนอนขดอยู่ในบาทของพระพุทธเจ้านะฮะอุรุเวลกัสสปะดำริว่าพระมหาสมณะองค์นี้มีฤทธิ์มากทีเดียวนะแต่กระนั้นยัง เข้าใจว่าพระองค์ไม่ได้เป็นอรหันต์เหมือนตน และทูลว่า และทูลนิมนต์ให้ไปฉันภัตตาหาร ในคืนต่อๆมาท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ท้าวโกสีสกเทวราชนะฮะถือหรือที่เรา เกิดความรู้กันก็คือ องค์พระอินทร์นั่นเองนะคะท้าวสหัมบดีมหาพรหมเนี่ย ได้เสด็จมาฟัง ธรรม องค์ละคืนตามลำดับนะคะยังผลให้เกิดแสงสว่างโอภาสทั่วทั้งโรงบูชาไฟในเวลารุ่งเช้าของวันของทุกๆวันอุรุเวลกัสสปะและบริวารจะมาทูลถามเหตุที่ทำให้เกิดแสงสว่างอันโฉติช่วงช่วงปรากฏเป็นปาฏิหาริย์นะฮะเมื่อทราบว่าเมื่อทราบแม้นว่าพระอินทร์และพระพรหมก็ยังเสด็จมาเฝ้า พระพุทธเจ้า บรมศาสดาจึงกล่าวสรรเสริญแต่ยังคงเข้าใจว่าพระพุทธองค์ไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนตนอยู่เช่นเดิมนะคะทีนี้เรามาศึกษาดูถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่หรือท้าวจตุมหาราชเนี่ยคือเทวดาผู้ทำหน้าที่รักษาโลกประจำอยู่ตามทิศทางต่างๆ อาทิเช่นท้าวกุเวนหรือท้าวเวสสุวรรณจอมยักษ์ผู้รักษาทิศอุดรหรือทิศเหนือที่ยักษ์เป็นบริวาร ท้าววิรูหกะหรือจอมเทพหรือพระอินทร์เนี่ยผู้รักษาทิศทักษิณหรือทิศใต้มีกุมพันเป็นบริวารบางตำนานจึงเรียกว่าจอมกุมพัน ท้าวทัตถรถะ จอมพูดเนี่ยคือพระยมผู้รักษาทิศบุรพาตะวันออกมีคนทันเป็นบริวารบางตำราจึงกล่าวว่าจอมคนทัน ท้าววิรูปักษ์จอมนาคหรือพระพิรุณเนี่ยผู้รักษาทิศประจิมตะวันตกมีนาคเป็นบริวาร นะฮะต่อมา วันหนึ่งอุรุเวลกัสสปะดำริว่าพรุ่งนี้เป็นวันมหายัญยลาภนะฮะซึ่งมหาชนเนี่ยนะฮะของเมืองราชคฤห์เนี่ยจะนำลาภสักการะอีกทั้งนำโภชนาหารมาสู่สำนักของตนเองหากได้เห็นอิทธิปาฏิหาริย์ของพระสมณะอาคันตุกะคงเกิดศรัทธา ลาภสักการะจะไม่เกิด ไม่เกิดเป็นของตนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทำอย่างไรวันพรุ่งนี้พระพุทธองค์จะไม่อยู่ในสำนักของพวกตน พระบรมศาสดาทรงทราบปริวิตกของอุรุเวลกัสสปะเนี่ยนะฮะจึงทรงเสด็จไปบิณฑบาตณสถานที่อันมีนามว่าอุตรกุรุทวีปนะฮะและเหาะเสด็จกลับมาทำภัตกิจฉันอาหารณฝั่งอโนดาตสะ ครั้งเวลาเย็นจึงเสด็จกลับสำนักอของพวกชลิตอุรุเวลกัสสปะทูลถามว่าพระพุทธองค์เสด็จไปไหนมานะฮะ ครั้งทราบนะฮะตอบไปตามความจริงอุรุเวลกัสสปะตกใจว่าพระสมณะมีญาณวิเศษทราบข้อปริวิตกของตนแต่ก็ยังคิดว่าถึงอย่างไรก็ตามพระองค์ก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนตนอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นต่อมาพระบรมศาสดาเนี่ยนะคะ พบศพนางปุณณทาสีจึงชักผ้าบังสุกุลที่ห่อศพนั้นเพื่อซักย้อมเป็นไตรจีวรท้าวสหัม หรือท้าวสหัสนัยเนี่ยหรือพระอินทร์เนี่ยทราบพุทธประสงค์จึงทรงมาเนรมิตสบกกรณีให้ องค์พระสัพพัญญูหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงพักอยู่ในสำนักของอุรุเวลกัสสปะเป็นเวลาถึงสองเดือนทรงได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์อีกหลายประการเช่นบันดาลให้พวกชลิตไม่สามารถผ่าฟืนได้หากไม่ได้รับอนุญาตบันดาลให้ไฟลุกโชติช่วงขึ้นมาเองเมื่อพวกชลิตจะก่อไฟและพวกชลิตไม่สามารถดับไฟได้หากไม่ได้รับพุทธานุญาต จนถึงทรงห้ามน้ำที่ไหลบ่ามาจากทิศต่างๆจน ท่วมอาสมของเหล่าชลิตนะคะแต่น้ำนั้นมิได้ท่วมสถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จจงกรมอยู่ภายในวงล้อมของน้ำอันท่วมสูงเป็นกำแพงกั้น กระนั้นอุรุเวลกัสสปะก็ยังคงคิดว่าพระสมณะอาคันตุกะไม่ได้เป็นอรหันต์เหมือนดั่งตน ต่อเมื่อพระพุทธเจ้าทรง ทรง ตรัสเตือนว่าเมื่อทราบว่าตนเองไม่ได้เป็นอรหันต์แนวทางการปฏิบัติไม่ใช่หนทางนำไปสู่ทางพ้นทุกข์ ไฉนยังคงดื้อดึงหลอกลวงตนอยู่ยังผลให้อุรุเวลกัสสปะพร้อมเหล่าศิษย์ทั้งหลาย มีความสำนึกแสดงความเลื่อมใสศรัทธาทูลขอบรรพชาในพระพุทธศาสนาพากันลอยดาบทบริขารและเครื่องตกแต่งรวมทั้งชฎาไปตามแม่น้ำฝ่ายนทีกัสสปะและขยาศีสะครั้งทราบเหตุการณ์นั้น ก็ได้นำศิษย์ของตนมาทูลขอบรรพชาจากพระบรมศาสดา ทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาแก่ชลิตสามพี่น้องรวมทั้งเหล่าบริวาร และเทศนาเรื่องอาทิตยปริยายสูตร โปรดณตำบลคยาศีสะ โดยเปรียบเทียบอายตนะภายใน และอายตนะภายนอก ทั้งปวงเป็นของร้อน ดุจเดียวกับไฟ ด้วยทรงเห็นว่าเหมาะสมกับอัธยาศัยของพวกชลิตที่เคยบูชาไฟมาก่อน ดังนั้นนี่คือความชันฉลาดของพระพุทธเจ้าว่าการจะสอนผู้ใดนะต้องนำเรื่องที่เขาคุ้นชิน เขาเข้าใจ เขาเข้าถึงนะฮะ นำมากล่าวในสถานที่ตรงนั้น หรือถือว่าเป็นธรรมนะคะ เพื่อให้ ผู้คนหรือคนจำนวนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะ มีความรู้ความเข้าใจในลักษณะอย่างนั้นแล้วนะคะ เมื่อพิจารณาโดยแยบคายแล้วก็สามารถที่จะรู้ตามความเป็นจริงได้ ดังนั้นในการเทศนา ของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะจึงถือว่าเป็นการเทศนาในลักษณะของกล่าวถึงอายตนะภายในหรืออินทรีย์หกนะคะ อายตนะเนี่ยหมายถึง ที่ติดต่อเครื่องติดต่อหรือหรือเครื่องรู้และสิ่งที่รู้นะคะ อายตนะภายในคือเครื่องติดต่อภายในเครื่องรับรู้หรืออวัยวะที่ติดต่อระหว่างจิตกับอารมณ์เนี่ยมีอยู่ประมาณหกสิ่งอยู่ด้วยกันก็คือ หนึ่ง จักษุตา สอง โสตะหู สาม คานะจมูก สี่ ชิวหาลิ้น ห้า กายะกาย แล้วก็ หก มโนใจ จักษุโสตะคานะชิวหากายะมโน ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง อันนี้เป็นอายตนะภายในที่เป็นตัวเชื่อมตัวรับรู้นะคะ หรือสิ่งรู้นะคะ ติดเวลาอารมณ์ไหนเข้ามาปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่กรองให้เกิดความรู้ เห็นทันทีนะคะ รับรู้อารมณ์นั้นได้ทันทีนะคะ อาตย อายตนะภายในเนี่ย หกเนี่ย เรียกอีกอย่างว่าอินทรีย์หกนะคะ เพราะเป็นส่วนใหญ่ของหน้าที่ ของตนแต่ละอย่างได้แก่ตาทำหน้าที่มองเห็น หูทำหน้าที่ได้ยิน จมูกทำหน้าที่ได้ดมกลิ่น ลิ้นทำหน้าที่ได้ริมรส และกายทำหน้าที่รับรู้ความสัมผัสตลอดจนถึงใจนะฮะ ทำหน้าที่ในการคิดนึกสร้างอารมณ์เป็นต้น อาตย อาตย อายตนะภายนอกเนี่ย หกหรืออารมณ์หกเนี่ยนะฮะ มีอะไรบ้าง นะคะ อายตนะภายนอกนี่คือเครื่องติดต่อภายนอก สิ่งที่ถูกรู้มีอยู่หกสิ่งด้วยกันก็คือ หนึ่ง รูปนะคะ สอง สัททะคือเสียง สาม คันธะคือกลิ่น สี่ รสะคือรส ห้า โผฏฐัพพะคืออารมณ์หรือสิ่งที่มาต้องกายสัมผัสทางกาย และธรรมหรือธรรมารมณ์เนี่ย อารมณ์ที่เกิดจากใจ หรือสิ่งที่ใจรู้หรือสิ่งที่ใจนึกคิด ดังนั้นอายตนะภายนอกหก เรียกอีกอย่างว่าอารมณ์หก เพราะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวนะคะจิตใจ ของมนุษย์เนี่ย นะให้เกิดการรับรู้อารมณ์ต่างๆนะคะถูกรู้หรือรับรู้อารมณ์ต่างๆด้วย อายตนะภายในและอารมณ์ภาย อายตนะภายในและอายตนะภายนอกเป็นของร้อนนะคะอันนี้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วนะคะ อันความรู้สึกว่าสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เป็นของร้อน เมื่อตาเห็นรูปหูได้กลิ่น นะคะเสียงจมูกได้กลิ่นหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ริมรสกายได้สัมผัสและใจกระทบอารมณ์ คือเมื่ออายตนะภายในและอายตนะภายนอกมาสัมผัสกันแล้วย่อมทำให้เกิดเวทนาถ้าชอบใจก็จะเป็นสุขเวทนาถ้าไม่ชอบก็จะเป็นทุกขเวทนาหรือหากมีความรู้สึกเฉยๆไม่เกิดสุขหรือทุกขเวทนาก็เป็นอุเบกขาเวทนาซึ่งย่อมไม่ทำให้เกิดความเร่าร้อนด้วยโลภะโทสะและโมหะหรือความโลภความโกรธความหลง ควรพิจารณาให้เห็นว่า สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยงไม่คงอยู่และไม่มีตัวตนย่อมผันแปรเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยผู้ใดสดับและรู้เท่าทันกิเลสเหล่านั้น แล้วย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งทั้งปวง เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดแล้วจิตใจก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น เหล่าภิกษุชลิตทั้ง หนึ่งพันสาม รูปนะคะ หนึ่งพันสาม รูปเนี่ยนะคะต่างส่งกระแสจิตไปตามวาระแห่งพระธรรมเทศนาตามลำดับเป็นเหตุให้จิตหลุดพ้นจากกิเลสบรรลุธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด จากนั้นพระพุทธองค์จึงนำเหล่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเสด็จพุทธดำเนินสู่กรุงราชคฤห์แคว้นมคธประทับณสวนตาลหนุ่ม นะคะลัทธิวันเพื่อแสดงธรรมโปรดพระเจ้าพิมพิสารพร้อมเราบริวาร ตามที่เคยได้รับปฏิญญาไว้ซึ่งในเบื้องต้นแล้วว่าเป็นที่กังขาแก่ชนทั้งปวงว่าผู้ใดเป็นศิษย์ผู้ใดเป็นอาจารย์กันแน่ เพราะนอกจากพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระอุรุเวลกัสสปะเถระก็เคยเป็นเจ้าสำนักใหญ่ณตำบลเวละ ตำบลอุรุเวลา มีผู้เคารพนับถือกันมากมายซึ่งชนเหล่านั้นต่างเคยเชื่อว่าอดีตชลิตผู้นี้เป็นอรหันต์องค์หนึ่งในลัทธิบูชาไฟ ด้วยประสงค์จะปลดเปลื้องความสงสัยแก่วาระจิตของคนทั้งหลาย พระอุรุเวลกัสสปะเถระจึงน้อมนมัสการองค์พระสัพพัญญูพร้อมประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าบัดนี้ท่านละเพศชลิตเลิกบูชาไฟ ด้วยเห็นว่ามิใช่เป็นสิ่งนำไป ไปสู่ความพ้นทุกข์หันมา ยึดถือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก เมื่อพระเจ้าพิมพิสารและเหล่าบริวารทั้งหลายกระจ่างจากข้อกังขา จึงต่างน้อมจิตฟังธรรมเทศนา ครั้งพระบรมศาสดาแสดงอุปอนุปุพพิกถา หรืออริยสัจสี่จบ ยังผลให้พระเจ้าพิมพิสารพร้อมทั้งพราหมณ์และคหบดี ชาวแคว้นมคธจำนวนมาก ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จเป็นพระอรหันต์ คือเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นในพระพุทธศาสนา สมดังความปรารถนาที่เคยตั้งพระทัยไว้ อีกจำนวนหนึ่งตั้งอยู่ในพระไตรสรณคมถือพระรัตนตรัยอันได้แก่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ คือเป็นที่พึ่งที่ระลึกจนตลอดชีวิต ปฏิญญาตนเป็นอุบาสกอุบาสิกามั่นคงในพระพุทธศาสนา พระเวเวลุวันมหาวิหารวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ครั้งในวันรุ่งขึ้นพระเจ้าพิมพิสารได้กราบทูล อาราธนาพระพุทธเจ้าเนี่ยพร้อมเหล่าภิกษุสงฆ์เสด็จเข้าไปฉันภัตตาหารในพระราชนิเวศ และถวายป่าไผ่เวลุวัน อันเป็นสวนที่ประพาสพักผ่อนส่วนพระองค์ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงราชคฤห์ นะคะ และเป็นสถานที่ร่มรื่นสงบเงียบ สามารถเดินทางไปมาได้สะดวก สถานที่แห่งนี้ถือเป็นพระอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนา มีนามว่าพระเวฬุวันมหาวิหารหรือวัดเวฬุวันนั่นเอง ความปรารถนาห้าประการของพระเจ้าพิมพิสาร หนึ่ง นะคะ ขอให้ได้อภิเษกในราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินในแคว้นมคธ สอง ขอให้เป็นพระอรหันต์ ขอให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาสู่แคว้นมคธ สาม ขอให้ได้เข้าไปนั่งใกล้พระอรหันต์พระองค์นั้น นะคะ สี่ ขอให้พระอรหันต์พระองค์นั้นทรงแสดงธรรมโปรด ห้า ขอให้ได้รู้และเข้าใจธรรมของพระอรหันต์พระองค์นั้น ได้รับยกย่องในด้านเป็นผู้ที่มีบริวารมาก อุรุเวละ กัสสปะเนี่ยนะคะ มหาสาวกเนี่ยเป็นกำลังสำคัญผู้หนึ่งในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ท่านเป็นผู้ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรม อันเป็นธรรมประเสริฐ หรือธรรมสำหรับผู้ใหญ่ที่ต้องมีไว้ประจำ หลักประจำตน ประจำกายนะคะ แล้วก็ประจำความประพฤติ ซึ่งเรามาดูหลักธรรมของพรหมวิหารว่ามีอะไรและความหมายว่า พรหมวิหารนั้นหมายถึงธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ของพรหม หรือธรรมประจำใจอันประเสริฐสำหรับผู้เป็นใหญ่ พึงยึดถือปฏิบัติ แล้วก็มีสี่ประการนะคะ ก็คือหนึ่ง เมตตา คือความรักใคร่ ปรารถนาดี ความอยากให้เขามีความสุขความเจริญ คิดทำประโยชน์แก่ สังคม ชุมชนประเทศชาตินะคะ กรุณาคือความสงสาร นะคะเมตตาปรณีให้การอนุเคราะห์คิดหวังด้วยอาการช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์นะคะสามุทิตาคือความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีเมื่อพบความเจริญก้าวหน้าประสบผลสำเร็จและสี่อุเบกขาคือความวางเฉยมีใจเป็นกลางไม่เอ็นเอียงเพราะเห็นตามความเป็นจริงสมควรแก่เหตุเมื่อใช้ปัญญาพิจารณา เพื่อรักษาไว้ซึ่งความยุติธรรมถูกต้องไม่ดีใจหรือไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นเกิดความวิบัติไม่ซ้ำเติมเยาะเย้ยถากถางไม่อิจฉาริษยาผู้ประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้า ด้วยคุณธรรมอันประเสริฐดังกล่าวมาข้างต้นทำให้พระอุรุเวลกัสสปะ เถระเนี่ยสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจของบริวารไว้ได้ท่านจึงเป็นที่เคารพเทิดทูนของบริวารและมหาชนทั้งหลาย เป็นพุทธสาวกที่มีบริวารมากที่สุด จึงได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ามีความเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายหรือได้รับตำแหน่งเอทัคคะในด้านผู้มีบริวารมากนั่นเองนะคะขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะในเอทัคคะของพระอุรุเวลกัสสปะที่มีที่ได้รับ เอทัคคะนะคะ จากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ที่มีบริวารอย่างมากนะคะ ดังนั้นเราจึงเห็นการสั่งสมบุญญาบารมีว่า พระอุรุเวลกัสสปะเนี่ยท่านเป็นนักพรตนักบวชเป็นฤาษีเป็นชลิตมาก่อน ซึ่งท่านเหล่านั้นนะทั้งหัวหน้าเจ้าสำนักเองและบริวารเองก็จะต้องมีความมั่นคงต่อสิ่งที่ตนเองปฏิบัติก็ต้องมีฤทธิ์เดชอำนาจบารมีพอสมควรนะคะจึงสามารถเป็นเจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่ได้ในสมัยนั้นและได้รับการนับถือจากพระเจ้าแผ่นดินและหมู่มหาชนด้วยนะคะทั้งชนในแว่นแคว้นนั้นแล้วก็แว่นแคว้นอื่นเฉกเช่นเดียวกันนะคะแต่กระนั้นเองก็ตามนะคะปัญญาที่ล้ำเลิศนะคะที่ตนเองไม่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงในปัญญาที่ระดับที่สูงกว่าได้นะคะความบริสุทธิ์ที่สูงกว่าได้นั้นก็ย่อมพ่ายแพ้ต่อธรรมบริสุทธิ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้เข้าถึงได้เข้าใจจนท่านได้กลายเป็นพระอรหันต์สมใจปรารถนาท่าน นะคะอันนี้จึงถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องศึกษาได้จาก การศึกษาประวัติเหล่านี้นะคะไม่ว่าแต่เป็นอริยสัจสี่เองซึ่งถือว่าเป็นธรรมะอันเลิศแม้แต่จะเป็นอธิตยอธิตยสูตรเนี่ยนะคะที่ว่าด้วยเรื่องของความร้อนในร่างกายและจิตใจ <coughs> และสิ่งที่สัมผัสต่างๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย ก่อให้เกิดการพิจารณาจนเข้าใจโลกของความเป็นจริงและเข้าใจถึงสรรพสิ่งที่เข้ามาและออกไปได้ ด้วยปัญญาอันชอบธรรมสิ่งเหล่านี้ก็ก่อให้เกิดเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาอย่างมากมายถึง หนึ่งพัน กับสามรูปด้วยกันในสมัยพุทธกาล นะคะ อันนี้จึงถือว่าเป็น ผลบุญอย่างมาก ที่เราได้เข้ามาศึกษาได้มาค้นคว้า แล้วก็ได้มาบรรยายแล้วก็ได้มาให้ความรู้แก่ท่านทั้งหลายบางท่านอาจจะ ไม่ไม่อยากอ่านไม่อยากค้นคว้าแต่อาจอยากจะฟังอาจอยากจะพอให้เกิดความเข้าใจพอรับรู้ได้นะคะดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยกว่าจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นแม้แต่พระอรหันตสาวกนะคะสาวิกาแต่ละรูปแต่ละองค์ที่ได้กล่าวมาโดยเฉพาะ นะคะพระองค์นี้คือพระอุรุเวลกัสสปะเถระนั่นเองนะคะก็ได้รับฟังเรื่องราวต่างๆนะคะที่ได้กล่าวให้ท่านได้ฟังไว้ไว้ณขั้นต้นไว้นี้แล้วนะคะดังนั้นก็ขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ